อ่าสวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้คุณป้าขาเลาะก็อยู่ที่ตลาดเนินสูง
จะไป
อยู่ที่แผงป้าน้อย
หรือว่า
ทุเรียนที่เห็นนี่คือขายหมดแล้วคุณผู้ชมเอ้ย
แปดร้อย
ตอนเนี้ยของเริ่มจะหมดแล้วนะของเริ่มจะไม่มีเขากำลังขึ้นของอยู่ เห็นไหมเนี่ย ขึ้นรถอันนั้นจะจะไปเชียงใหม่ นะคะ ทุเรียนไซส์สวยมากหมอนทอง นี่
คุณป้าไง ใช่อย่าลืมไปแผงแม่นะ
กำลังคัดอยู่
แล้วเอาไปยังกี่กิโลอ่ะ ที่เรียน
ทุเรียนก็ เริ่มขาดแคลนแล้วนะเริ่มไม่มีละเนี่ยเห็นไหมแต่ละร้าน นะคะ วันนี้ก็ เดือนอะไรอะ มิถุนาแล้ว นะคะ วันที่ เก้ามิถุนา ร้านป้าน้อย
ไป
ของก็เริ่ม
ไปกับเขา
จะไม่มีนะคะ ป้าก็เลยถ่ายให้ดู
อย่าไปบอก
นี่เขากำลังทำของขายอยู่ก็ยังไม่ว่างถามราคาเขานะ ทุเรียนราคาที่เนินสูงวันนี้
รวมเงินสอง
นะคะ
แต่ว่าจะ
ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ อืม
ไปแล้วแม่นะเด็กงวันดีคุณป้าสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะโอ้เก่งจังเลยค่ะ
ได้หลายเขา แพง
โอ้ขายดีมากเลยจ้าจ้าน้องนาทำไปเถอะป้าแค่ถ่ายทุเรียน
ได้สี่สิบ
ไว้
แปดสิบห้า
นี่
แปดสิบห้ามีหนึ่งกล่อง
นี่เขาจะไปเชียงใหม่หมดเลยใช่ไหมพี่ เอาไปเชียงใหม่หมดเลยนะเนี่ยกำลังขึ้นของ กองเนี่ย ทุเรียนเริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วเนาะเริ่มหมดแล้วเนาะในลงในอะไรก็ไม่ค่อยมีแล้ว เออ มันเข้าวันเดือนมิถุนาแล้ว แต่ตอนนี้กินทุเรียนต่อแถวเนี่ยแก่จัดแข็งแรงอยู่เลยป้าน้อยทำงานฉับฉับฉับ อืม ไม่ค่อยมีของคุณผู้ชมนี่เขาเอาหมดแล้วเหรอป้าน้อย
ยังอยู่สี่ร้อยห้าสิบ
เออ เหลือสี่ร้อยห้าสิบอันนี้ป้าน้อยส่งอยู่เท่าไหร่อันเนี้ย
นี่ส่งอยู่เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าเขาเรียกเบอร์อะไรเนี่ยป้าน้อย
เบอร์ตกไซส์
ตกไซส์เก้าสิบห้าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วไอ้ลูกเล็กๆอย่างนั้นนะ
ไอ้นั่นไป เลือกเบอร์เล็ก
เบอร์เล็ก
ส่งอยู่แปดสิบ
เบอร์เล็กอยู่แปดสิบตกไซส์เก้าสิบห้านั่นเนินสูงร้านป้าน้อยวันนี้
ของจันนะ
ของจันของจัน
ไม่ใช่ของใต้
ไม่ใช่ของใต้
เออของจันนี่
อ่า
ของใต้มาเยอะ
อ๋อตอนนี้ทุเรียนจากใต้ขึ้นมาแล้ว
ใต้อุตรดิตถ์
อืม
อุบลมาที่นี่หมด
อ๋ออุบลก็มาที่นี่เหรออ๋อ
โลขายถูกแต่เนื้อไม่ไม่รู้
เออ เออเนื้อไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้เคยทำเนาะ
จ้ะ
เออ เราทำแต่ของจันทร์
นี่ก็จะคัดให้เขา
นี่จะคัดจะดูให้เขา
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบโล
อ่า
อืมธรรมดาทุเรียนเต็มเลยเนี่ยวันนี้มาโล่งร้านโล่งแทบธรรมดาเดินแทบจะไม่มีที่เออไม่มีที่จะเดิน
เดินเดินไม่ได้ เนี่ยเพิ่งจะขึ้น
อืม ว่าเนาะ มาไปมาไปร้านน้องทิพย์ก็หมดเลย
จ้ะ
น้องเดียก็หมดจะถ่ายซะหน่อยเถอะเขาขนขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถหมดแล้ว <laughs> มาไม่ทัน นะคะคุณผู้ชมนี่ที่เนินสูง อ่าตกไซส์เก้าสิบห้านะคะเบอร์เล็กก็แปดสิบเนาะป้าน้อยเนาะ
จ้ะ
อ่าค่ะคุณยายขาเลาะค่ะ จ้ะ ค่ะเคยดูอยู่ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่เคยดูช่องคุณป้า <laughs> เอออันนี้เขาจะไปเชียงใหม่เต็มรถเลยกี่ตันนะป้าน้อยไปเชียงใหม่อ่ะ
ไม่ได้สองตันกว่า
สองตันกว่า อันนี้รถป้าน้อยหาให้เขาหรือว่ายังไง
เขามาซื้อเอง
เขามาซื้อเองเลยเนาะ
ลูกค้าเก่า
ลูกค้าเก่าเออลูกค้าประจำค้าขายกันมานานทุกผู้ชม อ่าเพราะว่าป้าน้อยเนี่ยสัตย์ซื่อในการค้าขายกับลูกค้ามากนะคะทำธุรกิจทุเรียนมาเนี่ย
ตั้งแต่อายุยี่สิบอ่ะ
เออตอนนี้
ตอนนี้ไปเจ็ดสอง
เจ็ดสิบสองแล้วคุณผู้ชม
ขึ้นตัดเองอะไรเอง
อืม อืม อืม
ตอนนี้ไม่ได้ตัดมาซื้อ เพราะว่า
อืม
ขายข้างนอก
อ่า
ให้สายตัดมาให้
เออมีสวนอยู่แล้วมีสายอยู่แล้วรู้อยู่แล้วสวนไหนเคยตัดเนาะ อืมเราก็เอาสวนที่เราเคยตัดแต่เราแค่เราไม่ไปตัดเองแค่นั้นเองอะเนาะเออ นั่งขายอย่างเดียว แต่ประสบการณ์ยาวนาน นะคะ
เข่ง
เอ
แต่มองมองหาเข่งไม่เจอ
อ เข่ง เข่งไม่มีเข่งไม่ว่าง อืมเดี๋ยวไปดูเขาขึ้นทุเรียนหน่อยนะคะ ขออนุญาตนิดนึง อืม อ่ามาเลยค่ะ ยืนถ่ายอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปเกะกะหรอก <laughs> เดี๋ยวเขาทุ่มหัวด้วยทุเรียนเขาดูเขาเรือเรียนทุเรียนกัน สองตันจะไปเชียงใหม่ มันก็จะย้อนแสงนิดนึง อันเนี้ย อันเนี้ยไปไหนอะโบเจนนุ่นเนี่ย
อันนี้ออเดอร์ลูกค้าค่ะ
เออ
ที่รับเส้นใจกัน
อ๋อนี่หนึ่งตันของโบเหรอ
ออเดอร์
อ๋อโบของโบโบ หนึ่งตัน อันนี้ส่งอยู่เท่าไหร่อะน้องนา
ค่ะ
อันเนี้ย อืม เออ
ครับ
อ๋อเก้าสิบห้า อืมไซส์สวยไซส์สวยเนี่ยมีเจ้าของแล้ว มาทุมามาถึงจันทร์อาจจะไม่ได้ทุเรียนถ้าไม่โทรจองถ้าไม่ล็อกเอานะคะคุณผู้ชมช่วงนี้นะ สนใจก็โทรมาที่เบอร์ น้องนานี่เบอร์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
หนึ่งแปดเจ็ดห้าค่ะ
หนึ่งแปดเจ็ดห้าน้องนานะคะลองโทรมาก่อนทุเรียนตอนนี้เริ่มจะหายากอ่ามาซีซัวอาจจะได้ของที่อื่นไม่ได้ของจันทร์นะคะ ลองโทรมาเช็คลองโทรมาล็อก เอาก่อนค่ะจะอยากเผื่อมาถึงแล้วจะไม่ได้ของเนี่ยวันนี้ขนาดคุณป้าแค่มาถ่ายคลิปยังจะไม่มีทุเรียนให้ถ่ายเลยเนี่ยหมดแล้วเนี่ย <laughs> เขาเอาหมดแล้วคุณผู้ชม เนี่ย
เจ้าของสวนทุเรียนไปด้วยดิเนี่ยเขาแก่ทุเรียนอ่ะ
เนาะไหนคะ
เขาแก่ทุเรียน
ป้าน้อยก็จะทำให้เขาใช่ไหม อืม อันนี้ก็มีสุกแบ่งขาย มีสุกแบ่งขายก็มีป้าน้อยเขามีสุกแบ่งขายเป็นลูกๆใครมาเดินก็อยากกินใครมาเที่ยวจันทร์มาเที่ยวเนินสูง ซื้อเป็นลูกก็แบ่งขายก็มีเนาะป้าน้อยเนาะ ขายหมดค่ะคุณผู้ชม เขาไม่ได้แม่ค้าเนาะเขาแค่อยากกินน่ะเนาะ อืมซื้อร้านป้าน้อยยังไงก็ถูกกว่าซื้อร้านแผงที่เขาขายข้างทางคุณผู้ชม เมื่อเมื่อวานมีสุกตั้งเยอะ แต่คนมาส่วนมากซื้อไปขายเขาก็ ถ้าได้สุกเขาก็ชอบอะเนาะป้าน้อยไปถึงเคาะขายเลยอะเนาะ อืม อันนี้สุกพร้อมขาย แบ่งขายได้ร้านป้าน้อยจัน อ่าเนินสูงจันทบุรีนะคะคุณป้าแนะนำ ร้านเดียววันนี้เพราะว่าทุเรียนหมดแล้ว ทุเรียนตอนนี้เป็นไงบ้างน้องนา
ก็ตอนนี้ใกล้ใกล้เริ่มจะหมดแล้วอะค่ะ ใช่ทุเรียนเริ่มใกล้จะหมดแล้วเนาะ
เออ
ก็ก็มีปะปลายไปถึงประมาณสักสิ้นเดือนเนี้ย
สิ้นเดือนนี้เนาะของจันทร์
ของจันทร์เนาะ ใช่
ยังมีมาได้อยู่
แล้วราคามันก็ขึ้นสูงนิดนึง
ราคาขยับขึ้นแล้วนะทุเรียน
ใช่
อ๋อ
แต่พอสองสามวันนี้ก็ยืนยืนนะคะไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
<laughs> ตลาดตาย
ตลาดปลาย
เพราะว่า ลูกค้าไม่ค่อยมากันเนาะ
อืมอืม
เพราะว่าราคาปลายทางไปไม่ได้ต้นทางเขาก็ ต้องหยุดนิดนึง
อืม
แต่ถามว่ามีลูกค้าประจำที่เขาอยู่ต่างจังหวัดในเชียงใหม่เนี่ยกำลังขึ้นเนี่ยอันนี้ก็จะสองวันเขาจะมาทีนึง
อืมอืม สองวันมาทีนึงเนาะ
แล้วก็อย่างเมื่อกี้คุณป้าถ่ายของโบอ่ะอันนั้นเว้นวันตัน
อืม อืมเว้นวันวันเว้นวันตันหนึ่ง
เว้นวันใช่เว้นวันหนึ่งตันเว้นวันหนึ่งตัน
อืมไว้ที่ไหนไม่รู้นั่นน่ะ
คุณประกาศเอ้ยเพื่อกับโปรแกรมโปรแกรม
อ๋อปกแดง
อันนี้ลูกค้าประจำหลายปีแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เดี๋ยวพอเข้าไปวันเนี้ยพรุ่งนี้มะรืนเนี้ยโทรหาละ
อืม
เจ๊มา ทำของให้หนูตันนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดีดีดีนะ
หนูก็จะมีออเดอร์ประจำ
อืมอืมอืม
ถ้าไม่ได้ลูกค้าประจำก็แย่เนาะ
เราก็เลย ใช่ใช่เราสต็อกของแล้วเราต้องมีทางออกไป
ใช่ใช่ค่ะคุณป้า
แต่ว่าป้ามาทีไรก็ทุเรียนจะเกลี้ยงแผงทุกทีนอกจากจะแบบเออ
ใช่
ที่ถ้าถ้าจะมีก็คือแบบของเขายังไม่มาเอาแบบเนี้ยแบบของโบอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้จะใช่แล้วก็ของน้องไม้น้องไม้จะอยู่กองนี้
อืม อืมใช่ไหม นะ
สามร้อยกว่าโล
ข้างหลังข้างหลังแม่นั่นก็คือมีเจ้าของแล้วสามร้อยโลมา
ใช่ใช่กองนี้อ่ะนั่นนั่นมีเจ้าของแล้วค่ะอันนี้จะไม่มีเจ้าของ
อันนี้มีไม่มีเจ้าของสี่ห้าเข่ง
ใช่
นะคะ
แล้วก็อีกกำลังจะลงจากรถ
กำลังจะลงสี่เข่ง
สี่เข่ง แปดเข่งแปดเข่ง
อ๋อแปดเข่ง
ก็จะมีแค่นั้นเองค่ะหมดละ
อ๋อ
นอกนั้นจะเป็นออเดอร์
ลองดู อืม
รอขึ้นตรงนู้นก็ของน้องเมย์เมืองการรอขึ้นอยู่เหมือนกัน
อืมเมืองกาญ
เรือเมืองการเมืองเมืองการเมืองการกาญจนบุรีอะค่ะ
เมืองการกาญจนบุรีก็มาเอาที่นี่นะคุณผู้ชม
สะพานแม่น้ำแควอ่าเดี๋ยวเขาเขาโทรมาเมื่อวานออเดอร์มาจำเรียบร้อยเดี๋ยวเขามาขึ้น
เออ อ๋อลูกเล็กเนี่ยนะนะไซส์เล็กกันนะ
ใช่ไซส์เล็กกับไซส์กลาง
อืม ไซส์เล็กไซส์กลางอ่า
ไซส์เล็กกับไซส์กลางตอนนี้ของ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 นาอยู่ที่เออเบอร์เล็กแปดสิบเล็กสวยนะคะ
เบอร์เล็กแปดสิบเล็กสวยแปดสิบ
อ่าหางกลางสวยหางกลางสวยนี่อยู่ที่แปดสิบห้า
หางกลางสวยอยู่ที่แปดสิบห้าตกไซส์สวยนี่อยู่ที่
ใช่ เก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้านะคะคุณผู้ชมร้านป้าน้อยน้องนากะอ่าอะไรนะเนินสูงจันทบุรี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังไงถ้าอยากได้ของต้องโทรมาจองโทรมาเช็คก่อนอย่าวิ่งมาแล้วไม่ได้ของนะคะคุณผู้ชมค่ะป้าเป็นห่วง
<laughs> ใช่ค่ะต้อง ต้องออเดอร์ไว้แล้วก็เออมัดจำไว้ถึงเราถึงจะล็อกของให้ได้
เออ ป้าเป็นห่วงคุณผู้ชมบางช่องบางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าได้ทุเรียนไม่ดีได้ทุเรียนอ่อนไปขายนะคะ
อ่า
ก็เลยไม่อยากให้ไปแนะนำร้านที่แบบว่าสเปซสปะแล้วอยากให้อ่าซื้อร้านที่ว่ามีประสบการณ์แล้วก็ขายมาอย่างยาวนานมีหน้าร้านมีหน้ามีตาที่มีอยู่ในวงการทุเรียนเป็นจริงเป็นจังอย่างป้าน้อยอย่างน้องนาอย่างเครือข่ายเนินสูงเนี่ยนะคะเครือข่ายป้าน้อยเนี่ย มันจะอ่า ไม่มีโอกาสโดนจกตาพูดง่ายๆใช่ไหมถ้าเราไปเอาแบบเลื่อนลอยเราก็อ่าหน้าใหม่ไปเขาก็จะจกตา
ใช่ ค่ะ ใช่เพราะว่า ร้านร้านของเราเนี่ยจะเน้นคุณภาพแล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้า
อืม
ทำทำดีไม่มียัดไส้
อ่าทำดี
ไม่มีทำซี้ซั้วบางคนเขาชอบบอกว่าอ้าวยกเข่งยกเข่งเนี่ยเจอมาเยอะแล้ว
อ่ายกเข่งแล้วข้างล่างเออข้างล่างเป็นอย่างอื่น
ท้าเลย ท้าให้รื้อเลย ถ้าเจอตำหนิหรือเจอเน่าหนอนลูกหนึ่งยกให้ทั้งเข่ง
อืม อืมเห็นไหม อันร้านลุงนานะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เออบางคนก็นี่
สวยเสมอเข่งว่างั้นเถอะสวยตั้งแต่ปากเข่งยันก้นเข่งนะคะ
ใช่ สวยเสมอค่ะ ใช่ เสมอกัน
ไม่มีการบอกว่าเออ
ยัดไส้
แต่ ยัดไส้ว่าข้างบนสวยข้างล่างเน่าอย่างนี้ไม่มีค่ะ
อ่า อันนี้สวยเสมอ
อ่าเห็น
แม่แม่ของหนูก็จะคัดแบบสวยเสมอ
เนี่ยคัดลูกทุกลูกเนี่ยคัดมือทุกลูกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นั่นแหละคือมือคัด
เห็นไหม อ่าเห็นไหมนั่งคัดอยู่เนี่ย นะคะคุณผู้ชม เออเพราะฉะนั้นนะมั่นใจได้ถ้ามาหาทุเรียนที่นี่ไปขายไม่งั้นเขาไม่มีลูกค้าจากเชียงใหม่อ่าวันเว้นอ่าสองวันมาเอาทีสองตันสองวันสองตันนะคะแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็วันเว้นวันเป็นตันๆเนี่ยเขาถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์จริงเขาก็อยู่วงการนี้ไม่ได้มาถึงยี่สิบกว่าปีนะคะแล้วเนินสูงนี่เขามีอ่าเกษตร
ค่ะ มาตรวจตลอด
มาตรวจตลอดนะคะไม่ให้มีทุเรียนอ่อน
เพราะว่าเราเรากลัวหนึ่งคือถ้าเอาของไม่ดีมาปุ๊บเนี่ยเขาตรวจเจอปุ๊บเราเขาจะแบนเลยไม่ให้เราขาย
อืม อ่าเขาจะยกเลิกเราเลย
เขาจะไล่เราออกอย่างเงี้ย
เขาจะไล่ออกจากแผง
เราจะไม่ทำแบบนั้นสิคะเพราะว่าเราเสียชื่อ
ตลอดชีวิต อ่าจะไม่มีทางทำกินเนาะ
ใช่เสียชื่อใช่
อ๋อนะคะ
เราจะไม่ตัดอนาคตตัวเองด้วยด้วยสิ่งที่ไม่ดีเพียงแค่นี้
ค่ะก็ฝากไว้นะคะคุณผู้ชมที่สำหรับคนที่อยากขายทุเรียนปีนี้ไม่ทันก็ดูเป็นลู่ทางไว้ปีหน้ามือใหม่ก็หัดขายได้น้องนาพร้อมแบ่งปันเนาะ
ปีนี้อ่าค่ะปีนี้เนี่ยแม่ก็ตั้งใจว่าจะทำทุเรียนใต้ขึ้นมา
อืม
ก็อยู่ที่เดิมถ้าใครสนใจทุเรียนใต้ที่เนื้อดีกินอร่อยนะของยะลา
อืม
ติดต่อมาได้เลย
อ๋อทุเรียนใต้ยะลาป้าน้อยก็จะทำอยู่นะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะใครอยากขายทุเรียนทั้งปี
ใช่
อ่าก็ลอง
มาติดต่อได้เลย
ลองติดต่อมาได้ว่ารับรองอยู่แล้วล่ะว่าแต่ทุเรียนใต้ก็สมกับทุเรียนใต้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าต้องเข้าใจตรงนั้นนะ
ตอนนี้ยังเป็นของจันทร์อยู่ถ้า
อืม
หมดทุเรียนจันทร์ปุ๊บเราจะบอกทันทีว่าเป็นของใต้จะไม่หลอกลูกค้านะคะ
อ่า อ่า ใช่ใช่
มาดูกันได้เลย
ถ้าหมดหน้าของจันทร์ระยองเนี่ยเราก็จะต่อที่ของใต้อยู่ที่เดิม
ใช่ ใช่อยู่ที่เดิมค่ะ
นะคะอยู่ที่เดิม
ค่ะ
ลูกค้ามาดูได้นะคะใครอยากขายก็ยังทันไปขายทุเรียนใต้ซ้อมๆรอทุเรียนจันทร์ฤดูกาลหน้า
ค่ะ ทันค่ะได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังทันถึงสิ้นเดือน
ถึงประมาณสิ้นเดือนเนี่ยค่ะยังทันอยู่นะคะ
อ่าสิ้นเดือนของจันทร์จะหมดนะคะ
ใช่
อ่าคุณผู้ชมฝากไว้นะคะด้วยความรักและห่วงใยจากช่องคุณป้าขาเลาะขอบพระคุณที่รับชมและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ